ตอนนี้นะคะ Sit Down Dinner ของเราก็เสร็จลงไปแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เราก็จะมาทานตัวนี้ค่ะ เพอร์พีชนะคะ ที่เป็นสูตร 3 ของ PANANCHITA นะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่ารสชาติเป็นยังไง แล้วก็สรรพคุณปังแค่ไหนค่ะ เพื่อนๆสามารถทานตอนเช้านะคะ หรือว่าก่อนนอนก็ได้ เคล็ดลับของพี่อ้ำเขาคือทานตอนเช้า แต่ดิฉันน่ะชอบทานก่อนนอน หรือว่าหลังอาหารเย็น ตื่นมาก็คือขับถ่ายดีเวอร์
Feel love again.
พีช
And my woman coming alive. Glory again with
ไฟเบอร์ลอยขึ้นมาขนาดนี้ คือตัวเนี้ยได้ทั้ง Detox Box Burn Bright Skin ซองเดียวจบ
But either way I know.
อร่อย
อยากลองแล้ว
ไม่ให้นะเพราะร้านกล่องเขาหมดแล้ว คุณออยมีให้มิวกี้ไหมคะ
เดี๋ยวดูให้ค่ะ
เพราะว่าได้ข่าวว่าร้านกล่องหมดเลย
หมดเกลี้ยงเลยค่ะ
ฉันขอเขาเขายังไม่ให้ฉันเลยคุณต้องรีบสั่งแล้ว อร่อยด้วย
Do whatever I wanna do, and then I let it shine on you, yeah.
ไม่แล้วคือกินง่ายมาก ไม่แบบฝาดหรือขม คือเป็นกลิ่น
คือเป็นรสพีชเลย
พีช
โอ้ย
ฉันบอกหลังกินอะไรให้พูดว่าพีช
พีช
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 ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยตื่นมานะคะ ไม่ปวดบิดแน่นอนค่ะ
Yeah.